อัปเดต อัปเดต กูเรื่องราวเฮามีเรื่องเล่ากูกูเจ้า ข่าวข่าวตีไหนไผเหี้ยอะหยังอู้ม่วนถูกใจตั๋วแน่นอน ที่ภาคเหนือ
คุณผู้ชมครับ ปิ๊กมาอู้มาจากกันอย่างที่หมู่เฮาฮู้กันจะล่ำได้ยินนะครับ โดยเฉพาะหลายๆคนที่ใครไปเนี่ยการสำเตือก็บอกว่าเวลาเฮาไปเนี่ยการต่างประเทศเนี่ยรายได้มันดี
เจ้า อืม
ก้าแหงมันนัก
แต่รอปีไอ้
ก็ถือโอกาสไปตั้งตัวปิ๊กมาแต่การที่จะไปเอ๊ะครับ
เจ้า
ต้องเตือนเลยคุณผู้ชมครับซ้ำเตือนเนี่ยน้องทิพย์ไผ่มาจวนมาดีไปง่ายๆเพราะไปถูกจุ
อืม เออ
พอไปถูกจุแล้วกว่าจะได้ปิ๊กมาบ้านเฮาเนี่ยมันยากขนาดเลยนะครับ
ยุ่งยากเนาะเจ้า
อันนี้ก็เลยอยากจะฝากกับหมู่เฮาเนาะเตือนภัยแรงงานที่ถูกจุไปเนี่ยการต่างประเทศ รายการเจ้านี้ที่ภาคเหนือเจิญท่านนักวิชาการแรงงานชำนาญการหัวสำนักงานจัดหางานจังหวัดเชียงใหม่คุณวิภารัตน์ภักดีมาอู้มาจากกับหมู่เฮา
เจ้า
สวัสดีหัวหน้าครับ
สวัสดีเจ้า
อย่างที่บอกนะเฮาได้ยินไผ่มาจวนว่าไปเนี่ยการต่างประเทศบอ
สนใจแล้วนะ
มันฝันนะน้องทิพย์ปิ๊กมาจะได้เงินก้อนใหญ่ๆ
เนาะเออ แต่
ปิ๊กมาเอ้นะครับ
แม่น เจ้า
ส่วนใหญ่คนไทยเฮาถูกจุไปเนี่ยการประเทศอย่างนักสุดครับท่าน
ปัจจุบันนี้ก็จะเป็นประเทศเกาหลีใต้เจ้า
นาวาละ
เกาหลีใต้เออ
เพราะว่าเกาหลีใต้นี่มันจะมีเรื่องอ่าบางคนเนาะคือไปแล้วเนี่ยอ่าจะส่งสตางค์มาฮื้อต่างบ้านเนาะแปลงบ้านแปลงจองหลังใหญ่อยาก
อื ม
อ่า
จะเห็นตัวอย่าง
อืม
ครับ
ก็เลยให้ไปกันเจ้า
อืม
ซึ่งปัจจุบันเนี่ยเจ้าอ่าอย่างอย่างอ่าถ้าอย่างประเทศอื่นเนาะอย่างอิสราเอลหรือว่าไต้หวันก็ยังมีคนต้องการไปอยู่
อื
แต่เกาหลีนี่ไปนักสุดเพราะว่ามันจะมีเรื่องของการที่หนีวีซ่ากันเนาะ
ม อ่า
อ่า
อ๋อ
เป็นผีน้อย
ลักหนีวีซ่า
ผีน้อยเอ็
พ่องอะหยัง
พี
มเหรอครับ
พ่องเจ้า
น้อยเจ้า นักลักหนีวีซ่ากันไปเพราะว่าอ่าคนไทยจะลักไปแบบเป็นนักท่องเที่ยวเข้าไป
อืม
อืม
แอลแล้วก็หนี
อืม
อยู่ฮั่นเลย
ไปเนี่ยอยู่ฮั่นเลยเขาก็ยังบอกกันว่าเอ้ยถ้าไปแล้วนะต้องอยู่ให้เมินที่สุด
อ่า อ
เนี่ย
ื
แต่เต้า
อืม
ม
ที่เขาเคยอ่าฟังจากคนที่ถูกหลอกไปนะเจ้า
ครับ
เจ้า
แล้วก็คนที่ถูกส่งกลับมาปรากฏว่าถ้าไปแล้วก็ฮืออยู่ให้เมินที่สุดฮือคุ้มเนี่ย
อืม โอ
อืม
ถ้าเกิดสมมติจะไปฮือโดนยับเนอะถ้าโดนยับก็จะบ่คุ้มกับที่ค่าใช้จ่ายที่ตัวเก่าเสี่ยงไปเจ้า
้
อ๋อ
อ่า
อ่า
แล้วทีนี้รูปแบบที่เปิ้นจุกันล่ะครับเปิ้นบอกอย่างใหญ่อ๋อ
อ้อสมัยแต่ก่อนเนาะ
ครับ
จะเป็นลักษณะของการชักชวนจากคนรู้จักเนาะคนที่เคยไปเนี่ยการแล้วนะเจ้าแล้วก็มาแนะนำว่าเออมีงานเนอะติดต่อนายจ้างให้ได้
อืม อ่า
ก็จะปาไปอะเจ้าแล้วก็จะมีทั้งสายในหน้าเถื่อนเนาะที่จะอาจจะเป็นญาติพี่น้องของคนที่รู้จักกันเนี่ยเจ้าอ่ามาบอกว่ามีการรับสมัครเนอะแล้วก็ปาประกาศกันไปว่าใครอยากไปสนใจไปก็จ่ายค่าใช้จ่ายล่วงหน้าแล้วก็เดินทางบางทีบางคนก็ไปตึกแค่สนามบินก็โดนยับ
อืม เออ
อ๋อเจ้าครับ
อ่าโดนตมตักเออเกิดไว้เนาะ
ต้องได้พี่
เออเว้ย
หรือว่าอันก็ไปถึงที่ปุระแล้วก็ปรากฏว่าถูกลอยแพ
เจ้า
เจ้ามันจะมีหลายรูปแบบถ้าเกิดสู้ถ้าเกิดเป็นมันซึ่งเกาหลีประเดี๋ยวนี้นะเจ้าเขาก็จะเข้มงวดเนาะในเรื่องของการเข้าไปทำงานเพราะว่าถ้าเกิดสู้ถ้าบ่ได้รับอนุญาตแล้วเนี่ยเมื่อเข้าไปเป็นลักษณะท่องเที่ยวเนาะไปถึงปุ๊บเปิ้นหันกับพาสปอร์ตประเทศไทยเปิ้นก็จะเกิดเข้าห้องเย็นละ
เออ อืม หมายหัวเลยก็เจ้า
แม่นเปิ้นบอกเปิ้นเกิดเปิ้นบอกว่าจากคนงานเนาะเพราะแต่ก่อนเคยอยู่ด่านเปิ้นเอ่อคนงานเปิ้นเคยบอกว่าไปถึงปุ๊บเนี่ยเปิ้นเห็นพาสปอร์ตไทยเนี่ยเปิ้นเกิดเข้าห้องเย็นละ
<laughs> เออ เออ
ติดต่อใครบ่ได้ละ ตัดสัญญาณหมดเลย
อ๋อ
เอ
นะเจ้า
อ๋
า
แล้วก็แหม
อ
แหม ถ้าเกิดสมมุติว่าแหมวันหนึ่งถ้ามีตั๋วเครื่องบินกลับเนาะ ก็จะสามารถปิ๊กมาได้ แต่ถ้าบ่ บ่สามารถปิ๊กมาได้เพราะว่าอาจไฟลต์เต็มเนี่ยเจ้า
อืมอืม
ก็จะต้องรอในวันถัดไป
โอ้
เจ้า จะเป็น
อืม
แสดงว่ากลุ่มกลุ่มแรงงานไทยเนี่ยก็คือเป็นกลุ่มตีอยู่ในกลุ่มเป้าหมายที่เปิ้นจะต้องตรวจสอบตีตีหมายหัวไว้ละอ่า
แบบนี้ เจ้า แม่น เพราะหนีวีกันนัก
อ
เจ้า
อ๋อแล้วอืย่างกรณีตีอย่างเขาหันคนฮู้จักมีการโพสต์เฟซซึ่งคนฮู้จักเนี่ยอยู่อยู่ต่างประเทศอยู่เกาหลีอยู่ละสนใจติดต่อเข้ามาได้เลยนี่ก็แสดงว่าเถื่อนเหมือนกันก็เจ้า
ม
ก็คือถ้าเกิดการลักษณะไปทำงานของเกาหลีเนาะ เปิ้นจะกำหนดเรื่องของการ
เจ้า
อ่า อ่า เป็นอย่างของกรมการจัดหางานที่ไปทำ เอ็ม โอ ยู มานะเจ้า ก็จะเป็นลักษณะของวีซ่า
อืม
อี เก้า ซึ่งจะต้องรอการประกาศรับสมัครก่อน
เจ้า อ๋อ
นะเจ้า เปิ้นจะต้องแจ้งความต้องการจ้างแรงงานมาก่อน และกรมการจัดหางานเป็นคนประกาศรับสมัคร
อ
เนาะ แล้วคนืไทยก็จะต้องไปสอบตามกระบวนการ
ม
เปิ้นฮ้องว่าการรับสมัครผ่านระบบ อี พี เอส นะเจ้าเป็นวีซ่า
เจ้า
อี เก้า นะเจ้า ถ้าเป็นกลุ่มแรงงานทักษะที่มีทักษะเป็น อี เจ็ด ก็กลุ่มนี้อย่างเช่นไปทำงานอู่ต่อเรืออย่างนี้ค่ะ จะต้องมีทักษะพิเศษ
อืม
ซึ่งจะ กลุ่มเนี้ยจะต้องได้ทำสัญญาจ้างกับนายจ้างได้ สามารถเดินทางไปทำงานได้
อ่า
แต่ว่าถ้าเกิดประกาศรับสมัครเข้าไปเอี้ยเจ้า มัน มันเป็นลักษณะของการที่หนีวีละ มัน มันชัดเจนค่ะ
อืม
เพราะว่าคือ อ่า คนที่เป็นคนที่ไปอยู่ต่างประเทศแล้วเนี่ย มันสามารถจะดำเนินการเรื่องการจัดหางานให้ได้นะเจ้า
เจ้า
อื
นะ
ม ก็จะเป็นลักษณะอย่างอี้เนาะ
แม่นเจ้า
ที่ถูกจุ
แม่น
ที่ถูกมาบอกว่าต้องเงียอย่างใหญ่
อืม
แม่น
บางทีเขาคิดว่าเป็นคนใกล้ตัวไงพี่ไอเป็นคนฮู้จักอ่ะพอเปิ่นประกาศหาคนไปทำงานตัวกันอยู่ตัวกัน
แม่นครับ
แม่น
เขาก็จะไปเนี่ย
แม่นเจ้า
ครับ
เออ
ทีนี้อันนี้เรารู้ละว่าถ้ามีพฤติกรรมอย่างอี้เนี่ย
เจ้า
เจ้า
เราถูกจุแน่นอน
เจ้า
อืม
นะครับ ถ้าเราค่อยไปแยกการที่ถูกต้องล่ะครับหัวหน้า
คือการไปทำงานที่ถูกต้องตามกฎหมายเนาะ ของ อ่า มันจะมีตัวการทั้งหมด ห้า วิธีนะเจ้า
เจ้า
ครับ
ห้า วิธี วิธีแรกก็คือบริษัทจัดหางานจัดส่งนะเจ้า
บริษัทจัดหางานจัดส่งนั่นคือหมายถึงบริษัทที่ต้องมาขึ้นทะเบียนการจัดหางาน
อ่า แม่นต้องเป็น
อ
อ่า
บริษัทที่ได้รับการอนุญาตจากนายทะเบียนจัดหางานกลาง
ืม
แล้วแต่อานะเจ้า
อ่า
ซึ่งสามารถตรวจสอบรายชื่อบริษัทจัดหางานได้นะเจ้า ผ่านทางเว็บไซต์กองทะเบียนจัดหางานกลางและคุ้มครองคนหางาน
ครับ
เจ้า
ซึ่งในนี้จะมีรายชื่อของ อ่า นายจ้าง เอ่อ ของบริษัทจัดหางานเนาะ
มีลิสต์ทั้งหมด
อื
มีลิสต์หมด
เลย
ม
เลยว่าสามารถประกาศรับสมัครคนไปทำงานต่างประเทศได้
อ๋อ เจ้า
ครับ
นะเจ้า แล้วก็วิธีที่สองก็จะเป็น อ่า กรมการจัดหางานจัดส่งนะเจ้า
อืม
กะกรมการจัดหางานจัดส่งเนี่ยก็คือเป็นการจัดส่งโดยรัฐเนาะ รัฐก็จะเป็นทำ เอ็ม โอ ยู แล้วเป็นคนประกาศรับสมัครเอง
เจ้า
นะเจ้า แล้วก็จะส่งตามกระบวนการขั้นตอน ซึ่ง อ่า การใช้บริการของกรมเนี่ยจะบ่มีเรื่องค่าบริการนะเจ้า จะมีเฉพาะค่าใช้จ่ายส่วนตัวนะเจ้า
อืม
อย่างเช่นการประกาศรับสมัครของ อ่า เป็น อ่า ไปทำงานเกาหลี วีซ่าอี
เจ้า
เก้า เอียเจ้า ก็คือเขาจะต้องมีประกาศรับสมัครการทดสอบภาษาเกาหลีก่อน
อ๋
อ
อ่าจะต้อง
ืม
อ
มีการทดสอบภาษาเกาหลี
ต้องได้ภาษาก่อน
แม่นเจ้า ต้องผ่านการวัดระดับภาษาเกาหลีก่อนนะเจ้าแล้วก็ถึงจะเรียกลำดับไปทดสอบเรื่องของการอ่าทักษะพิเศษของการใช้เครื่องไม้เครื่องมือ
อืม อืม อืม
ที่มาทำงาน แล้วก็ กระบวนการของการผ่านการอบรมแรงงานก่อนเดินทางนะเจ้าเป็นเพราะว่าอ่าอบรมเตรียมบินเนาะเจ้าแล้วก็เดินทางผ่านออกทางช่องทางด่านตรวจคนหางานเจ้า
เจ้า ก็คือไปแบบถูกกฎหมายเลย
อืม
แม่นไปแบบถูกกฎหมายเลยค่ะแล้วก็วิธีที่สามก็คืออ่าเดินทางด้วยตัวเอง
เออ เจ้า
อ่าวิธีวิธีนี้ก็คือโดยที่คนหางานนะเจ้าสามารถติดต่อกับนายจ้างในต่างประเทศเองได้
อื
นะเจ้าอย่างบางคนอาจจะไปทำงานเป็นพี่เลี้ยงเด็ก
ม
หรือว่าพี่เอ่อผู้ดูแลผู้สูงอายุอย่างเงี้ยค่ะ
เจ้า
สามารถติดต่อกับนายจ้างได้ทำสัญญาจ้างเองได้นะเจ้า
ก็ไปดีลกันเองเลย
ไปดีลกันเองได้ แต่ว่าจะต้องมาแจ้งการเดินทางไปทำงานต่างประเทศที่ถูกต้องตามกฎหมาย
เจ้า อืม
สัญญาจ้างจะต้องผ่านการรับรองโดยสถานสถานทูตหรือสถานกงสุลไทยในประเทศนั้นๆนะเจ้าแล้วก็
เจ้า
มาแจ้งการเดินทางพร้อมวีซ่าตั๋วเครื่องบินพาสปอร์ตที่สำนักงานจัดหางานหรือกรมการจัดหางานได้
ทีนี้อู้ถึงกลุ่มอาชีพตีตีเป็นที่ต้องการและคนนิยมไปทำในต่างประเทศนักๆเนี่ยเป็นเป็นอาชีพไหนของเจ้า
อ่าส่วนมากจะเป็นอาชีพอ่าเปิ้นว่าทักอ่าทักษะต่ำเนาะเป็นทักษะต่ำอย่างเช่นกลุ่มอ่าเป็นงานผลิตนะคะประเภทอุตสาห
อืม
อืม
กรรมการผลิตนะเจ้าทำงานอ่าเป็นพนักงานฝ่ายผลิต
ครับ
พนักงานอ่าประกอบชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์
อื
ครับ
นะเจ้าแล้วก็เกษตรปศุสัตว์นะเจ้าอย่างของอิสราเอลก็จะเป็นเกษตรปศุสัตว์หรือว่าการทำฟาร์มนะคะทำสวนฟาร์มในภาคเกษตร
ม เจ้า โอ้
ค่ะ
อ๋อ
ซึ่งเป็นงานที่อ่าเป็นงานทักษะต่ำที่บ่ต้องใช้ฝีมืออย่างหนักเจ้าแล้วก็เป็นงานที่ง่ายๆเนาะมีทั้งผู้หญิงผู้ชายไปก็ได้
ครับ
อื
เจ้าที่สามารถไปทำงานแต่ได้ค่าแรงที่สูง
ม
อื
อืม
เจ้า
เนี่ยพี่ไอ้มันน่าสนใจตรง
ม
แม่น
นี้
ครับ
ค่าแรง
เนาะ
มันมันน่าค่า
สูง
มันน่าสนใจ
โอ
แม่น
มันล่อ้ใจอีเต๊อะ
มันล่อใจเพราะ
เนาะ
เออ
ว่าอัตราค่าจ้างขั้นต่ำของประเทศ
ครับ
อย่างเกาหลีเนาะ
เจ้า
ครับ
เกิดประมาณสอง สองร้อยเออสอง สองล้านกว่าวอนก็ถ้าเทียบ
อืม
อืม
เป็นเงินไทยแล้วก็ประมาณห้าหมื่นกว่าบาท
โอ
อันนี้ค่าจ้างขั้นต่ำเปิ้นเนาะอย่างของอิสราเอลก็ค่าจ้างขั้นต่ำเปิ้นก็ประมาณ
้ ครับ
ห้าพันสามร้อย เชเกลนะเจ้าก็ถ้าแลกเปลี่ยนเป็นเงินไทยก็อยู่ประมาณที่
อืม
สี่หมื่นเก้าพัน
อือหื
เกือบ ห้าหมื่น
อ
คนก็เลยสนใจไปทำงาน
โอ้
สี่สห้าหมื่นปุ่นหนาพี่ไอ้
เยอะ อันนี้นี่ค่าค่าจ้างค่าจ้างขั้นต่ำมาได้
น่า ตามันลุกวาวเลยนะ อันนี้ขนาดค่า
ยังแบบ
ค่าจ้างขั้นต่ำ
เจ้ายังมารวมกับ
ยังบ่รวมทิปรวมหยังเนาะ
ค่า อ่ายังมารวมค่ากะค่า โอ ที ถ้าทำงานในภาคอุตสาหกรรมอยากจะ
โอ้โห
ครับ
เปิงเปิ้นว่าไปเตือนหนึ่งแล้วหอบเงินกลับบ้านเนาะ
แต่
ระยะเวลาในการไปทำงาน
เนาะ
ถ้าเราไปแบบถูกกฎหมายเฮาเตือนหนึ่งนี่เฮาจะอยู่ได้ประมาณกี่ปีเจ้า
อ่าถ้ายังเป็นระบบ อี พี เอส นะเจ้าอย่าง
เจ้า
ครับ
เกาหลีใต้เนี่ยก็คือทำสัญญาจ้างครั้งแรกสามปี
สามปี
แล้วต่อต่อได้แหมอ่าหนึ่งปีสิบเดือนรวมกันแล้วก็บ่เกินสี่ปีสิบเดือนนะเจ้า
อืม
อย่างของอิสราเอลก็ได้ประมาณอ่าครั้งแรกสองปีแล้วก็ต่อได้แหมสามปีก็บ่เกินห้าบ่เกินห้าปี
เจ้า
เจ้า
อืม นี่
อืม
ซึ่งถ้าไปทำงานถูกต้องนี่จะไปได้ระยะยาวสามารถเก็บเงินได้อยู่เจ้า
อ๋
โอ้ โอ้
ครับ
ปีหนึ่งก็ได้ปิ้งมาหลายแล้วเนอะปีไอ้เนาะ
เนาะ
อยู่ที่คนตัวนะเจ้า
ครับ
มันอยู่ที่คนตัวว่าถ้าเกิดว่าคนที่ไปเนี่ยตั้งใจไปทำงานไปเก็บเงินเนาะก็จะได้เงินกลับมา
อืม อืม
แต่ถ้าบางคนไปเนี่ยไม่ได้ตั้งใจทำงานหรอก
ครับ
ไปถึงปุ๊บก็อันไป
กะไปแอลไปพออย่างเออ
อ่าไปแอวแล้วก็ใช้จ่ายเงินสิ้นเปลืองเนี่ยเจ้าบ่ได้ส่งเงินมาดูแลทางบ้านเนี่ยก็จะมีก็จะลำบากอยู่นะเวลาปิกกับเอ่อปิกมาประเทศไทยแล้วนะเจ้า
อืม อื
บางคนก็ตั้ง
ครับ
ม
ตัวบ่ได้เตื้อยอ่ะ
อืมเนาะ
เออ
ก็ยังมีค่ะ
เรามีการติดตามก่อครับว่าในช่วงที่ไป อันนี้อู้ถึงว่ายังไป ไปอย่างถูกต้องเนี่ยครับ
เจ้า
ทางรัฐมีการติดตามคุณภาพชีวิตหยังก่อครับ เกิดกรณีถ้าไปปะนายจ้างที่มันกินแฮง บ่จ่ายสตุ้งสตางค์
อ๋อ
เจ้า
เราช่วยเหลืออย่างใดพ่องครับ
มีมีเจ้า คือในส่วนของกระทรวงแรงงานกรมการจัดหางานเฮานี่เนาะก็อ่าแต่ละประเทศก็จะมีสถานสถานอ่าสำนักงานแรงงานเนาะแต่ละประเทศอยู่นะคะถ้าก็เราก็จะมีการออกไปเยี่ยม
อืม
เยี่ยมคนหางานเนาะตามที่ที่เปิ้นที่พักอาศัย หรือว่าตามที่ทำงานอยู่สถานประกอบการออกไปเยี่ยมพบปะว่ามีความเป็นอยู่จะได้ค่ะมีความเดือดร้อนอย่างพ่อง
อืม เจ้า
เวลาคนงานมีเกิดเหตุอย่างขึ้นมาอยู่ในต่างประเทศเนาะก็สามารถติดต่อสำนักงานแรงงานของประเทศนั้นๆได้นะเจ้าและในส่วนของกรมการจัดหางานเฮาก็จะมีในส่วนของกองทุนเพื่อคนหางาน
อืม
ไปทำงานต่างประเทศนะเจ้าเป็นกองทุนที่ สมัครเป็นสมาชิกนะเสียค่าใช้จ่ายแค่ สามร้อยถึงห้าร้อย บาทนะคะแล้วแต่ประเทศนะเจ้า
เจ้า อ๋อบ่แปลงเนาะ
อ่าซึ่งมันจะคุ้มครองได้ตามระยะสัญญาจ้างนะเจ้าอย่างบางคนเป็นสัญญาจ้างสองปีก็คุ้มครองสองปีจ่ายแค่สามร้อยอ่ะ
อื
เจ้าแล้วก็จะคุ้มครองในตอนที่เราอยู่ต่างประเทศเนาะถ้าเกิดว่าเขาเกิดปัญหาเกิดเหตุประสบอุบัติเหตุหรือว่าถูกทอดทิ้งหรือว่ามีการดำเนินคดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ม เจ้า อ่า
จะมีจึงจะมีเงินช่วยเหลือมีเงินสงเคราะห์ให้ไปจนถึงแม้กระทั่งไปทำงานและเสียชีวิตอยู่ในต่างแดนก็จะมีเงินสงเคราะห์ให้กับทาง
อืม
อื
ทายาทโดยธรรมตัว
ม
เจ้า
เออหลายครั้งที่หอนข่าวเนาะพี่ไอ้เนาะ
ครับ
แม่นเจ้า
ไปไปเนี่ยการไปเสียชีวิตอยู่ใน
ว่าเนี่ยเนาะ อืม
อ่าเจ้าไปไหลตายพ่อแม่
ต่างแดนอ่ะวุ่นวะวุ่นวายพ่อไปบ่ถูกต้องอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
เจ้าเจ้า
เพราะฉะนั้นถ้าไปถูกต้องแล้วเวลาเกิดปัญหาเกิดเหตุอะไร
ครับ
เจ้า
อย่างขึ้นก็จะมีหน่วยงานตีเข้ามาช่วยเหลือแน่นอน
เจ้าเขาจะมีกองทุนช่วยเหลืออยู่เจ้า
อ๋อ
อืม
ต่างหากนอกเหนือจากเงินประกันอะไรอย่างนี้นะเจ้า
นั่น ครับ ครับ นั่นคือ
อืม
คือวิธีการที่ถูกต้อง ถ้าไปแล้วถูกต้องอย่างใยในการจะ
แม่นเจ้า
จะได้รับการช่วยเหลือจากแรงงานนะครับ
เจ้า
อืม
แสดงว่าสถานการณ์ตอนนี้ค่อนข้างจะหนักมั้งครับ เราถึงต้องออกมาเตือนกับพี่น้องบ้านเรา
เยอะเจ้าเพราะว่าตอนนี้เนี่ยอ่า
อืม
อ่าตั้งตั้งแต่อ่ากระทรวงแรงงานกรมการจัดหางานเนาะไปทำ เอ็ม โอ ยู ครั้งล่าสุดนี่นะเจ้าไปทำเอ็ม
เจ้า
โอ ยู กับเกาหลีใต้ ซึ่งจะส่งแรงงานไปอ่าไปทำงานภาคเกษตรตามฤดูกาล
อ่า
ด้วยวีซ่า อี แปด
ครับ
ซึ่งเป็นวีซ่าระยะสั้นเนาะก็มีอ่ามีคนสอบถามมานักเจ้าว่าจะรับสมัครเมื่อใดแล้วอ่าแล้วไปเนี่ยไปทำงานเนี่ยอ่าเปิ้นจะประกาศเมื่อใดแหมเอกจะ
อืม เจ้า
อืม
เพราะว่ามีคนนำบางหน่วยงานเนาะซึ่งมีกระแสข่าวมานะเจ้าบางหน่วยงานหรือว่าบางองค์กรนะเจ้าได้ประกาศลงทะเบียนรับสมัคร
อืม
ไปทำงานต่างประเทศโดยเก็บค่าใช้จ่าย
อ๋อ
ล่วงหน้าตัว นะเจ้ามีเก็บค่าใช้จ่ายล่วงหน้าตัวแล้วก็การันตีรายได้ตัวว่าได้ประมาณ
อืม
ห้าหมื่นสี่พัน จนถึง เจ็ดหมื่น บาท ซึ่ง
อืม
กรมการจัดหางานก็ได้ออกมาประกาศแล้วว่าบ่เป็นความจริงเนาะเพราะว่าซึ่งหน่วยงานเนี่ยที่ที่ออกไปประกาศรับสมัครเนี่ยคือลักษณะของคนที่รับสมัครคือจะเป็นคนที่ทำงานเกษตรที่มีอาชีพเป็นเกษตรกร
อ๋อ เป็นภาคเกษตรอ่า
แม่นภาคเกษตรซึ่งภาคเกษตรก็จะมีช่วงที่ว่างฤดูกาลเก็บเกี่ยวนะเจ้า
เจ้า
อ่าเปิ้นก็เลยไปขยายตลาดแรงงานด้านนี้มาแล้วก็มีบางหน่วยงานก็ไปประกาศรับสมัครเอาเอาเกษตรกรแถวแถวบ้าน
อืม
อืม
มาว่าเออจะส่งไปทำงานสามารถติดต่ออ่าหรือว่าอำนวยความสะดวกให้
อ่า
ขอวีซ่าตัวนี้ได้นะเจ้าและมีการเรียกเก็บค่าใช้จ่ายตัวเอง
เจ้า
อ
อ๋อ
เจ้า
ถ้าเป็นแบบนี้คือบ่แต้นะเจ้า
ืม
เจ้าแบบแต่เพราะว่าตอนนี้คือยังบ่มีการประกาศรับสมัครเนาะ
อ
เพียงแต่ว่าอยู่ในืช่วงการเตรียมการอยู่
ม เจ้า
นะเจ้าเพราะว่าเขาจะมีขั้นตอนของการทำ เอ็ม โอ ยู อยู่ว่าที่เขาไปทำเนี่ยก็คือที่เมืองจีนอันเนาะจังหวัดชลบุรีของเกาหลีใต้
เจ้า
อ่าเราประกาศช่วงนี้ก็คือเป็นช่วงเตรียมการว่าจะต้องอ่าแจ้งความต้องการจ้างงานก่อน
อื
นะคะ
ม
ถ้าคือทางนายจ้างทางเกาหลีเนี่ยแจ้งความต้องการจ้างแรงงานเนาะแล้วก็ทางอำเภอจีนอันเนี่ยเปิ้นก็จะตรวจสอบเรื่องของเอกสาร
เจ้า
ครับ
เอกสารนายจ้างแล้วก็ตรวจสอบว่ามีความต้องการจ้างแรงงานตะใดนะเจ้า
เจ้า
แล้วก็สำนักงานสำนักฝ่ายแรงงานเนาะที่สถานเอกอัครราชทูตของกรุงโซลนะเจ้าจะไปเตรียมเอาข้อมูลเอกสารตรงนี้ค่ะแล้วพร้อมตรวจสอบเอกสารการแจ้งการจ้างแรงงานเนี่ยส่งมาให้กรมการจัดหางานในประเทศไทย
อืม
จะแล้วก็พอถึงกระบวนการนี้กรมการจัดหางานก็มีหน้าที่ในการประกาศรับสมัครเนาะประกาศรับสมัครและจัดส่งโดยจะอำนวย
อืม อืม
อืม
ความสะดวกให้ให้กับนายจ้างของเกาหลีนะเจ้ามาอ่ามาอยู่ในขั้นตอนของกระบวนการอ่ารับสมัครตัว
เจ้า เจ้า
เจ้า
ครับ
นี่เขาก็มีภาพมาให้คุณผู้ชมพอว่าอันนี้เป็น
นี่ก็ อันนี้บรรยากาศกัน
ภาคการเกษตร
ถ้า
เจ้า
ถ้าเราอู้ถึงนะครับ แรงงานหลายคนนะ เรา เราใจกันว่าพี่น้องบ้านเฮาเองนะครับ
เจ้า
อืม
บางท่านก็ละอ่อนจบใหม่ บางท่านก็วัยกลางคน บางท่านก็สูงวัยพ่องละก็ยัง
เจ้า
อืม
เคยไปอยู่ เฮาจำกัดอายุก็ครับ ถ้าอู้ถึง
เจ้าจำกัดอายุเจ้าเพราะโดยเพราะเพราะ
อ๋อ
อ๋อ
โดยส่วนมากเนี่ยก็คืออายุบ่เกินสี่สิบห้าปีเนาะ
อ๋อ
สี่สิบ
เป็นวัย
อ๋อ
ห้า
ทำงานเจ้า
อ๋อ ต้องบ่เกิน สี่สิบห้า ปีเพราะว่าอย่างบาง
เจ้าเจ้า
บางประเทศ หันเปิ้นว่า อ่า อายุนักๆอย่างน้อยมีพยาบาลเนี่ย ญี่ปุ่นต้องการหรอ
อ
อ่าแม่น
อ่า
ืม
ถ้าเกิดว่าเป็นลักษณะของอ่าประเภทหนึ่งก็คือเป็นที่การเดินทางไปทำงานด้วยตัวเอง
ครับ
เจ้า
อ่าทำงานด้วยตัวเองกลุ่มเนี้ยค่ะสามารถติดต่อนายจ้างเองได้ซึ่งนายจ้างเปิ้นบ่ได้บ่ได้ฟิกเรื่องของอายุตะ
อ๋อครับ
อ่า
ใดอาจจะ
อ๋อ
อ่าก็
ก็แล้วแต่นายจ้างเลย
เดี๋ยวถ้าในในกรณีที่
แม่น
ที่ติดต่อนายจ้างอย่างถูกต้อง
เจ้า
ทางภาครัฐเราดูแลก็ครับ อย่างเคสอย่างเงี้ยครับ
ดูแลเจ้าเขาก็มีเรื่องของกองทุน
อ
อ๋
อ่าคือคือ
ืม
อ
คือคนที่ไปทำงานต่างประเทศนะเจ้าเมื่อเดินทางไปทำงานต่างประเทศเนี่ยสามารถสมัครเป็นสมาชิกกองทุนเพื่อคนหางานไปทำงานต่างประเทศได้
อ๋
อ๋
เราก็จะใช้สิทธิ์ตรงนี้ได้นะเจ้าสามารถสมัครได้ตัวเอง
ครับ ครับ ถ้าเกิดในกรณีที่เฮา เฮาไปอย่างถูกต้อง
ไปคนเดียวเออ
แม่นเจ้า
เนาะแล้วเฮาได้ปะกับเปิ้นอย่างเงี้ยนะครับ
แม่นเจ้า
แล้วทีนี้พอวันหน้าบอกว่ามันเกิดเหตุอย่างขึ้นมาอีเนาะ เฮาก็ยังอุ่นใจว่าทางรัฐประเทศเฮาเอง
อืม
เจ้า
รัฐบาลเองจะดูแลกับคนกลุ่มนี้ตัว
เจ้า
ครับ
เพราะว่ากระบวนการนี้ก็คือถ้าเกิดคนที่จะไปทำงานต่างประเทศนะคะเป็นคนไทยเนาะจะไปทำงานต่างประเทศหรือไปฝึกงานในต่างประเทศนะเจ้าอาจจะต้องแจ้งการเดินทางไปทำงานต่างประเทศอย่างถูกต้องตามกฎหมายผ่านโดยแจ้งที่กรมการจัดหางานหรือสำนักงานจัดหางานจังหวัดตามภูมิลำเนาของตัวเก่า
อืม เจ้า อ
นะเจ้าไปแจ้งการเดินทางตัวเพราะอย่างเพราะว่าเวล
ืม
อืม
าตามกฎหมายกำหนดไว้เนาะถ้าเกิดเราจะเดินทางออกไปทำงานต่างประเทศต้องแจ้งการเดินทางและก็เดินทางออกต้องผ่านช่องทางด่านตรวจคนหางานตัวเอง
อ่า
ครับ
เจ้า
ก็คือผ่านทุกอย่างก็ต้องถูกต้องตามกฎหมายหมด
จะได้มีข้อมูลในระบบตัวเองเนาะ
อืมครับ
เลยอ่า
แล้วก็ยังใครที่สนใจนะครับท่านผู้ชมเนี่ยไปกดเพจติดตามได้เลยนะครับ
แม่น
หน้าตารูปรูปเพจจะเป็นเจอี้นะครับ
อ่
เจ้า
สำนักงานจัดหางานจังหวัดเชียงใหม่น้องทิพย์
า
มีมีหลายอาชีพครับซ้ำเติมมีข้อมูลอย่างต่างๆ
เจ้า มีข้อมูลฮือเนาะ
ก็จะเป็นที่ช่องทาง
เจ้า
แม่นเจ้า
คือหมู่เฮาได้ติดตามข่าวสารหลายท่านว่างงานการหรือว่าจะไปยังการต่างประเทศเนี่ยเปิ้นก็มีแบบฟอร์มถ้าเกิดว่าใครสนใจ
อืม อันนี้ชัวร์สุดถูกต้อง
นะครับ ถูกต้องครับ
เจ้า
ถูกต้องตามกฎหมาย
อ่า
เจ้าเจ้า
แน่นอนอย่าสมมุติว่าคุณผู้ชมทางบ้านเนี่ยฟังอยู่บ่บ่มีข้อมูลบ่มีความรู้อย่างเลยแต่อยากจะไปทำงานต่างประเทศจะมีขั้นตอนกระบวนการต้องดำเนินการจะได้พ้องเจ้า
ครับ
ก็คืออ่าอย่างอย่างอ่าเกาหลีเนาะ
เจ้า
อย่างเกาหลีนี่เป็นที่สนใจที่สุดนะเจ้าก็คือจะต้องเตรียมการเรื่องของภาษาก่อน
อืม
อื
ค่ะถ้าเกิดว่าเป็นวีซ่า
ม
อี เก้า เนี่ยคือจะต้องมีความรู้เรื่องภาษาเนาะ
เจ้า
ฉะนั้นจะอ่าบอกว่าเป็นประเทศเนี่ยก็จ้างนะเจ้าก็คือขอให้พี่น้องประชาชนเนี่ยได้เตรียมความพร้อมเรื่องของด้านภาษา
อย่างน้อยภาษาต้องได้ละ
อ่าแม่นเจ้าถ้าไปเกาหลีคือจะต้องมีการทดสอบอ่าทดสอบวัดระดับภาษาตัวเอง
อ่า อื
ก็คือไปเรียนภาษาเนาะอาจจะเรียนผ่านทางช่องทางออนไลน์ก็ได้เนาะหรือสถานสถาบันสอนภาษาก็ได้นะเจ้าแล้วก็เมื่อเรียนเสร็จแล้วเนี่ยเมื่อมีทางรัฐนะคะมีการประกาศรับสมัครไปทำงานนะเจ้าก็ไปทดสอบภาษาเมื่อผ่านการทดสอบภาษาแล้วก็จะขึ้นบัญชีไว้
ม เจ้า อืม อืม
อ่าแล้วก็ถึงเวลาก็จะเรียกคนที่สอบผ่านสอบผ่านแล้วก็ไปสอบสัมภาษณ์กับนายจ้างเนาะแล้วก็ไปทำสัญญาจ้างแล้วก็อบรมเตรียมบิน
อืม
อ๋
นะเจ้าแล้วก็
อืม
อ
เตรียมความพร้อมในเรื่องของสุขภาพตัวเองนะเจ้าเพราะว่าอ่าเมืองนอกเนาะบ้านเปิ้น
ครับ
มันบ่เหมือนบ้านเฮา
มาเหมือนบ้านเฮาอากาศ
เออ ครับ
เจ้าเออ
หนาวอย่า
เออ
ถ้าบางคนก็คือพอสุขภาพบ่ค่อยดี
ครับ
นะคะ
อืม
ไปไปเสร็จปุ๊บเนี่ยไปอยู่แล้วไปไหลตายอย่างที่เป็นข่าวกัน
เออ
นะเจ้าอากาศร้อนเกินไปเย็น
เออ
หนาวเกินไปเออ
เกินไปแน่นเจ้า
ครับ
เย็นก็ติดลบอ่ะหนาวก็โอ้ร้อนก็โอ้ปุ่นอะ
อืม ต้องเตรียมความ
อืม
<laughs> แม่นเจ้า
พร้อมทุกอย่างเออสิ่งแรกก็คือภาษาเนาะพี่ไอ้เนาะ
ครับเนาะ
เจ้า
ครับ
ภาษาต้องได้ก่อน
อย่างน้อยละบ่กั้นตายตัวเอาเตอะนะครับ
แม่น แม่นแม่นเจ้า
อืม
ตาย
ภาษาต้องได้ก่อน
ครับตาย
เพราะว่าบางคนนี่ที่ที่ถูกหลอกไปนะคะบางทีก็พอไปถึงปุ๊บเนาะเปิ้นก็จะถามก่อนละมาทำอะไรอย่าง
อ่า
อืม
อ่ามาทำอย่าง
อยู่กี่วันนี่เนาะโอ้ครับ
อยู่กี่วัน บางคนก็ตอบมาได้
บ่ฮู้เรื่องฮู้ราวแล้วเนาะเจ้าเออ
จะใจ จะใจ Google Translate ก็บ่ได้นะเจ้า
เออ
ครับ ครับระมัดระวังกันตัวเนาะท้ายสุดแล้วก็อย่างที่อู้กับท่านผู้ชมตั้งแต่ต้นเลยครับว่า
เจ้า
หันละว่ามันได้สได้สตุ้งสตางค์นักหลายอีก็ต้องระมัดระวังตัวท้ายสุดมีอย่างจะฝากเตือนกับหลายๆท่านตัวครับที่กำลังมองหาจะไปตั้งเนื้อตั้งตัวเนาะ
อืม เจิญเจ้า อืม
ครับ
เจ้า สุดท้ายนี้เจ้าก็อยากจะฝากเตือนกับพี่น้องประชาชนตัวนะเจ้าว่าถ้าสนใจอยากจะไปทำงานต่างประเทศนะเจ้าก็ขอให้ติดตามข่าวสารและก็ประชาสัมพันธ์การประกาศรับสมัครไปทำงานต่างประเทศได้ที่เว็บไซต์ของกองบริหารแรงงานไทยไปต่างประเทศนะเจ้าหรือว่าจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่สำนักงานจัดหางานจังหวัดเชียงใหม่นะเจ้าติดต่อได้ทางช่องทาง inbox นะเจ้าแล้วก็เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ ห้า สาม หนึ่ง หนึ่ง สอง เจ็ด สี่ สี่ ต่อ สองสอง หรือ สองสาม นะเจ้า
ครับก็เป็นช่องทางให้เราได้ติดตามกันตัวเนาะครับเนาะ
อ่ะ เจ้านี่เลย
หลายท่านตั้งอกตั้งใจน้องทิพย์สำเร็จจะไปตั้งเนื้อตั้งตัวไป
แม่นพี่อ้าย
เสาะสตางค์เนาะก็ไปให้มันถูกต้องนะครับยินดีนักๆเลยครับท่านนักวิชาการแรงงานชำนาญการสำนักงานจัดหางานจังหวัดเชียงใหม่คุณวิภารัตน์ได้บอกอุมาจากกับหมู่เฮา
แล้วมันได้นักเนาะ เจ้า เจ้าขอบคุณ
ยินดีครับ
ขอบคุณเจ้า
เจ้า
ก็เดี๋ยวเราย้ำกันคำเดียวแล้วครับท่านผู้ชมช่วงหน้าปิ๊กมาฟังกำเมืองแล้วก็ใต้รายการนะครับ
อัปเดต อัปเดต กูเรื่องราวเฮามีเรื่องเล่ากูกูเจ้า ข่าวข่าวตีไหนไผเหี้ยอะหยังอู้ม่วนถูกใจตั๋วแน่นอน ที่ภาคเหนือ